ถามว่าวันนี้ชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกว่าชีวิตคุณภาพชีวิตค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ก็เนื่องมาจาก มีงานที่มั่นคง ในความมั่นคงของงานนั้นก็มีสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนคอยหนุนเสริมชีวิตอยู่นะครับ ครั้งแรกเนี่ยบรรจุราชการนี่เงินเดือนน้อยมาก ก็ได้อาศัยสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนนะครับ คอยช่วยเหลือในยามที่จำเป็นต้องใช้เงินครับ เมื่อทบทวนถึงอดีตที่ผ่านมานะครับ ย้อนหลังไปเนี่ยก็คงจะ บอกเลยว่า ในบางช่วงเนี่ยสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนได้มากอบกู้วิกฤตของชีวิตเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเงินเดือนขณะนั้นน้อยมากครับ ถ้าไม่มีสหกรณ์มาคอยจุนเจือในเรื่องของค่าเทอมลูกในเรื่องของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็คงจะลำบากแน่เลย เพราะว่าต้องไปกู้สถาบันการเงินมาใช้จ่ายดอกเบี้ยนี่สูงอยู่แล้วนะครับ ก็คิดต่อไปว่า ต้องเลี้ยงลูกหลายคนเนี่ยลำพังเงินเดือนรับราชการอย่างเดียวคงไม่พอแน่ ต้องมีการสร้างอาชีพเสริมขึ้นมานะครับ เมื่อมองหาแหล่งทุนแล้วเนี่ยก็นึกไม่ออกเลยว่าจะมีที่ไหนบ้างที่จะให้เราแบบดอกเบี้ยถูกๆแบบเอื้ออารีนะครับ ก็ไม่ลังเลครับที่จะกู้สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนเพิ่มเติมเพื่อมาลงทุนประกอบอาชีพเสริมในครอบครัวครับ ในคราวแรกครับที่ เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเป้าหมายหลักก็คืออยู่ที่การ กู้เงินนะครับ แต่ในการเป็นสมาชิกออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนนั้น ต้องมีการออมทรัพย์เป็นรายเดือนด้วยนะครับ ตอนแรกก็ ฝากน้อยๆหน่อย เดือนเริ่มต้นสตาร์ทน่าจะประมาณ400กว่าบาท ซึ่งตอนนี้ก็ อยู่ที่เลข4หลักแล้วล่ะครับในการฝากออมทรัพย์ในปัจจุบันนี้นะครับ ฝากไปฝากมาก็เอ๊ะ ผ่านมาหลายปีเนี่ย เงินฝากเป็นเลข6หลักเลยนะนี่อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นการฝากธนาคารโดยทั่วไปรู้นิสัยตัวเองดีว่าไม่มีทางเก็บเงินได้แน่นอนอาจจะ หมดไปนะครับ รวมถึงในเรื่องของสวัสดิการเนี่ยก็มีเยอะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนเลยนะครับ ทุกคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ พอถึงช่วงปีใหม่เนี่ยก็ได้รับเลยครับ โอนเข้าบัญชีอเนกประสงค์เลยนี่นะครับ ก็300 บาทนะครับ เมื่อก่อน200 บาทตอนนี้เพิ่มไป300 บาทแล้วครับ รวมถึงใครที่มี ลูกที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะได้ทุนนะฮะ500 บาททุกปีเลย จนกว่าจะ ไม่มีได้เรียนได้เสียแล้วนะครับนี่ก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์ของชุมชน รวมถึงสวัสดิการต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับ เราลองไปค้นดูในเว็บไซต์นะครับแล้วก็จะเห็นว่านอกจากที่ผมพูดมาเนี่ยสวัสดิการนี่เยอะมากเลยนะครับรวมไปถึงด้วยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ การฝากสหกรณ์ ประเภทของบัญชีออมทรัพย์พิเศษนะครับที่มีดอกเบี้ยสูงมากครับแล้วก็ไม่หักภาษีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ฝากได้ถึงเลข7หลักแล้วนะครับถามว่าทำไมถึงมีเงินฝากเยอะขนาดนี้ก็เนื่องจากว่าที่กล่าวไว้ข้างต้นนำเงินมาลงทุนมาประกอบอาชีพในครอบครัวเนี่ยปรากฏว่าประสบผลสำเร็จจะพาลงไปดูธุรกิจที่ สร้างขึ้นมานะครับ กับร้านขายเสื้อผ้า หน้าร้านของเรานะครับกับร้านขายเสื้อผ้าวัยรุ่นบอกเลยว่าวัยรุ่นนี่เขาเข้าใจวัยรุ่นจริงๆเลยถ้าเป็นเราขายเองเนี่ยน่าจะเป็นพวกผ้าไทยหรือไม่ก็ผ้าชุดทำงานนะครับแต่ก็อาจจะไม่เข้ากับ บุคลิกของคนขายซึ่งเป็น วัยรุ่นลูกชายของเราเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ เสื้อแฟชั่นของวัยรุ่นขายดิบขายดีมากเลยครับเวลาเขามาซื้อเนี่ยเขามาซื้อกันเป็นหมู่คณะเหมายกห้องเรียนมาเลยหลายคนเนี่ยก็อยากจะเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชน แต่ก็ไม่สามารถเป็นได้นะครับ เนื่องจากว่าเขา ไม่มีสิทธิ์ต้องเป็นข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนส่วนท่านมีโอกาสแล้วอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับ